ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี
พ่อไป
ทุกคนนะครับเนาะ ครับเมื่อกี้พ่อแต้มมาท่ามาติดตาม
ตรวจวัดเนี่ย
รัฐบาลไทยกับอาจารย์ดาวดวงใหม่นะครับว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นให้สองเก้า
อยู่รอบหกโพ
ออกเก้าสองออกตกกลับ
เดี๋ยวหาอยู่
ครับวันนี้เดี๋ยวจะได้เบิ่งนำกันครับ เอฟ ซี
เขาทั้งบนทั้งล่าง
ครับผม
ครับ
เลขวิ่ง
กราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
เอางวดที่ผ่านมา
อ่าเจริญพร
ผม
ครับผม
เอฟ ซี
อ่ะงวดที่แล้ว
กราบนมัสการครับผม
งวดที่แล้ว
กับนี่งวดที่แล้วหลักฐานงวดที่แล้วเด้อพี่น้องเอฟ
สองเจ็ดสองเก้าเนาะออกเก้าสอง
ซี ใช่ละตัวใดคือบ่เห็นแดงจึง
เข้าเข้าตัวกลับนี่เด้
เออเนี่ย
เอาสอง
บ่ได้วงไว้เด้
วงไว้ให้แน่
ตัวกันโอตัวร่องตัวกัน
อืม
อืม
มันมาเข้าตัวกันตัวร่องนี่
เข้าตัวกันเนาะ ครับผม
ผมเมืองอยู่คันเอาศูนย์หนึ่งสองมานี่จังได๋ก็ถือ
นี่ เข้าตัวกันตัวร่อง
อ่าพี่น้องเข้าตัวกันนะสองเก่า สูตรนี้อ่ะ
จะเลข แต่ว่าเลขวิ่งมาทั้งหนึ่งทั้งสองเลย
ครับผมเลขวิ่งเข้าทั้งหนึ่งทั้งสอง
อืม
อืม
หนึ่งบนสองล่าง นะครับผมเลขวิ่งเข้าทั้งเลขวิ่งเลขจับคู่เข้าตัวกลับ นะครับพี่น้อง หมดนี้มาตามกันตัวว่าหลวงพี่ดาวดวงไม้เฮา จะให้มาตัวไหนหลังจาก อ่าหายตัวไปนานกลับมากับเข่าปังๆกันพี่น้องที่ครับผม
หายตัวไปนานจังไดก็ลงอยู่นี่
ว่างวดหลังจากก้อนๆ
โอ้
อืม
นะ
เพิ่นไปเข้าถ้ำ
ขึ้นไปเขาทำ
อืม
ทุดงไปทุดง
กลับมากลับมาให้กับเขาที่สองเก้าเขาเลขวิ่งเลขวิ่งบ่หลุด
เลขวิ่งกับเขาทั้งบนทั้งล่างเนี่ย
ครับผม เขาบนล่างกันนะครับพี่น้องนี่คือหลักฐานเด้อเอาฉะนั้นเรามาตามกันตัว
ใช่วะ ใช่
เอาไอ้ โอเคก็บ่ให้เขียนก็บ่เขียนเอง
โอ้ย
ตรงซื้องาม
เขียนจังได๋เนี่ย
มันมีอยู่สามสูตร
ครับเอาศูนย์
สูตรหนึ่งมีแต่บนนี่จะสูตรเอาสูตรสูตรใหญ่เอาเอาสูตรเดียวแม่นบ่
เอาอันนี้นะครับเอาสูตรบนล่างนี่ครับนี่ สูตรบนล่างนี่
เอาเอาตัวนี้ก่อนบ่
ครับ
เอาสูตรนี่แหละสูตรหากิน
ครับ
เดี๋ยวเขียนกันปะ นี่บ่
ตอนเลข เลขหลายตัวก็มีตัวตัดอยู่นั่นก็มีตัวตัดตัวเน้น
อืม มีปากกาหน่อยๆบ่เขียนสำรองกัน ก็ได้เขียนตัวจริงหรอกสิเขียนนั่นนี่กัน
อืม
มัน
ใช่ไหม
อืม มันเข่ามันไปเข่าตัวครับ
อ่ะพี่น้องที่
วันที่ สิบหกเนาะ
ครับผม
หกกพ วิ่ง
บนล่างเขียนบนล่างครับเนี่ยครับ
อืม
ครึ่งวันที่แล้วกับบนบนล่าง วิ่งบนล่าง
แมน บ่ปักหลักเด้อบ่เพราะว่าอ่ามันบ่แน่นอน
ครับ
ครับกลับตัวเอาเนาะครับอาจารย์
อืมให้มันมันถึงจะเผาให้บนมาออกล่างออกให้ล่างมาออกบน ให้บวกไปเลย
เจ้าไหนว่าสั่นก็ให้บนล่างไหมครับ
เออกันนั่นล่ะ บนล่างร่วมไปเลย
ครับบนล่าง
อืม มี แปด เก้า
แปดเก้า
ศูนย์เนาะงวดนี้
แปดเก้าศูนย์
ถือกล้อง
เลขวิ่งวงกลมนะครับ ตัวเน้น
ตัวเน้นบอก
ครับอันเครื่องงวดที่แล้ว
ตัวเน้นตัวเน้นนี่ให้ตัวนี้แหละ
ปากกาแดงครับว่าเก้า
เออคันแปดเก้าศูนย์นี่ มาแน่นอน
แต่ตัวนี้เป็นหลักร้อยเหรอ
เอา
ตัวนี้บ่มันตัวนี้
โอ้แปดเป็นหลักร้อยวะครับ
หลักร้อยงวดนี้ ตัวนี้มากับตัวนี้กัน
โอ้ให้เก้ากับศูนย์
ให้เขาศูนย์
เน้นที่เก้าร่องศูนย์
อืม
เลขติด
ให้ทอ
ครับเก้า
แปดเก้า
กันเลย
กับศูนย์
ศูนย์
ให้เข้าร่องศูนย์
หาใส่ได้อพี่น้องได้แปดหลักร้อยว่าซั่นอาจารย์ว่า
แปดหลักร้อยหลักแปดกับสามหลักร้อย
ครับ
สองตัว
โอ
จับคู่แล้วเนาะ
้ ครับผมแปดกับ
ถ้าจับคู่ถือกนี่เข้าอีกงวดนี่
ที่ ที่ตัดตัดตัดเดียวหน่อยสิบห้าตัวเดียวอยู่สี่คู่งวด
แปดกับสามหลักร้อย โอ้
ตัดคักตัดเนี่ย
สิบห้าคู่เหลืออ่า
อืมที่เขียนให้เต็มบ่มึงเดียว
เอาเอาลงเต็มสุดเลยครับ
เอาเต็มทุนให้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยตัดที่หลัง
ครับเอาเต็มสุดเลย
ค่อยๆไป
ก็มาตัดกัน
เขาเน้นเอาเน้นเอา
เออนี่เนาะให้เขาเจ้าให้ซี่เขาเจ้าเรียกเอาเบิ่ง
ครับ
แปด หนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้าเอา
สุดเต็มเลย
ชุดเต็ม จัดให้ F เฉพาะ เอฟ ซี ของเฮา เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด นี่ดับล่างดับบนพร้อมเงิน
ครับ
โอ้
อืม
ดับเอาอยู่ ดับทุกงวด
โอ้ดับอยู่ทุกงวดจริงครับ
อืมมีสูตรสูตรมันมี
โอ้อยาก
ตามสูตร
อยากพอผมเลยเนาะครับเนาะคันว่าดับอยู่ทุกงวดนี่
โอ้ปีกายบ่ผิดจักงวด
พัดเลขดับน่ะ
ตัวเดียวตัวเดียวพร้อม บ่ สมุดมีกล่อง
จังสิบ่ได้เปลียงทุนนะครับ
แม่นเฮ็ดให้ถูกใจ เอฟ ซี ไปเลย สำหรับมัน ทุนน้อยเนาะ
ครับ แปดหนึ่งแปดสามแปดห้า แปดเจ็ดแปดเก้าเก้าศูนย์เก้าสอง เก้าสามเก้าหกเก้า
มีสามตัวพร้อมเลยงวดนี้เด้อ
เก้าเจ็ด
มีสามตัวที่จะเขียนสองใบพุ่นล่ะ อ๋อมันอ๋อเป็นหยัง
ศูนย์หนึ่งศูนย์สาม บ่ครับเขียนอันนี้ยังยังหลายอยู่ครับ
อืม
ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า
เลขสามตัวไม่จะคู่ลงดิ
มีเดี๋ยวมึงกัน
จะสี่คู่พอ
เอาสี่คู่เด่นให้เลย
ครับผม
สี่คู่แต่มันมีอยู่เอ่อ แปดคู่ อืมจะเด่นเด่นเด่นเลยสี่คู่
ครับผมเอาตัวเด่นเลย
อืมได้ได้จัดให้
ครับผม
นี่เดี๋ยวสองคู่ก็เลย
อ่ะแล้วแต่หลวงพี่จะให้ครับผม
เออ สี่คู่น่ะสี่คู่แล้วน่ะกันไว้อืม
ตัวที่เด่นๆนะ ครับ
สามตัวแล้วบัด ตัวตรง หา เอฟซีหาหยิบลอตเตอรี่ไว้เด้อ
ครับผม
เอ่อสามตัวตรง
โอ้สาม สามตัวตรง
ห้าเขา ลอตเตอรี่ห้าสามตัวท้ายสามตัวหน้า
สามเก้าหกแปดเก้าหก สามศูนย์เก้า
สี่คู่สามหางสี่หาง
ครับ
ครับผม
สามตัวตรง
ส่วนเลขสองตัวก็มีสิบห้าตัวนะครับเนาะ
ฝากไว้ แม่น
สิบห้าคู่
อืม
ตัดหรือเปล่าครับอาจารย์
สิตัดที่บัน บ่ได้ตัดดิสิตัดที่บัน
ครับ
สี่
ครับผม
สิตัดให้เหลืออยู่สี่คู่
สิบห้าคู่ที่ตัดเหลือตัดสิบเอ็ดคู่เหลืออยู่ห้าคู่หรือสี่คู่สี่คู่
อืม
อันบ่ครับตัดอยู่ในนี่เลยครับ
ตัดเลยมา
ครับปากกาแดงตัด
บ่
เอาสีข้างใต้
เอา เอาตัวเน้นนั่นนะ
เอาตัวนี้เลยมา
วงกลมเลยครับ
วงกลมเอาเลยเนาะ
ครับ เอาซุ้มเน้นนั่นนะ
เอาสีเลย
บ่ต้องไปขามันสิ
อืม
ก็ต้องตัดแล้วก็
มันสิมั่ว
อืมเออ
เน้นเอาตัวกลมเลย
อันที่ไล่ตาบ่
เออเออ มันจะได้ตา กลมหมดเลย
โอ้กลมเอา
เออนานนานนานงามงาม
อืมบ่ต้องปากกาแดงตัด
งาม
เก้าหกศูนย์เก้า เก้ากี่เดือนสาย
อันนี้
ศูนย์เจ็ด
บนอย่างเดียวเลยตัวนี้ศูนย์เจ็ด ย่อไปลงล่าง
เน้นที่เก้าหกตัวหนึ่งเนาะ
อืมทุ่มนี้บนล่างเลย ศูนย์เจ็ดเฉพาะศูนย์เจ็ดอย่างเดียว
ศูนย์เจ็ด
อืม
บนล่างหรอครับ
อืม บนล่างก็ดีกัน
ศูนย์เก้า
กันไว้ บนเนี้ยบนนอน ศูนย์สาม มีเท่านี้ล่ะ จะเน้น
สี่หาง
เดี๋ยวกระดาษพ่อใช้กระดาษใบไม้เนาะ
สี่คู่สี่หางครับ
เขียนรายละเอียดให้อีกอันหนึ่ง
เอาซ้ำนี่ละ
อันนี้อันนี้เขียนแต่ตัวเน้นมาครับ
บ่สิเขียนอีกอันหนึ่งชุดหนึ่ง
โอ้มันสองใบต้น สามใบอยู่
เอาออกเอาในห้องเอาออกเอามาเพิ่มในของอาจารย์เพิ่น
เอาผมก็ห้องแล้ว
ห้องแล้วของอาจารย์ เอามาเพิ่มออกให้เพิ่นเนี่ย
โอ้
เปลี่ยนของเพิ่นหมดแล้ว
บ่ผมก็ห้องไว้เอาขึ้นหลายแท้
เจ้าแล้วก็บ่รู้ลายนะของอาจารย์ใส่ไปนำเนาะ
โอ้ของเพิ่นตัวนี้ครับนี่
เออเปลี่ยนหมดของอาจารย์
อืมอาจารย์ อาจารย์เอามาใส่
โอ้ ของเพิ่นมาใส่
เออใ
อืม
โอ้นี่แม่นอยู่
ส่ของเจ้านี่บ่
นี่นี่ครับนี่
เออเอา
โอ้ก็ยังมันซึมไปหลายใบ
อืม อันนี้เอานี่แล้วแล้วอัน
ครับ เอามันยังเอียงอยู่เอา
สิบห้าคู่สิบห้าคู่ตัดเหลืออยู่สี่คู่
ครับ
ต่อไปก็จะเป็น
เป็นได้ครับ
เลขดับเลขหลักร้อยกับเลขดับเด้อบัดเด้อ
อืม
กับผมเอานี่ครับผมสูตรเต็มเต็มสูตร
ส่วนนี้ งวดนี้ล่ะ
นะครับให้วิ่งแปดเก้าศูนย์ อ่ะแปดนี่คือมาหลักร้อยพี่น้องที่ครับผม อ่ะส่วนจะมาตรงๆก็คือเก้ากับศูนย์ เลขทั้งหมดจะมีสิบห้าคู่สูตรเต็ม แต่มีตัวเน้นพี่น้องที่ครับผมเน้นแค่สี่คู่ อ่ะถ้าชอบก็เอาน้ำตาหลวงพี่เพิ่นเน้นให้พี่น้อง เก้าหกศูนย์สามศูนย์เจ็ด
เรียกออกตัวใดบางหันรางวัลที่หนึ่ง
ศูนย์ เก้า ส่วนเลขสามตัวตรง
เขียนไว้บ่
โอ้ยบ่แล้ว
จะมีสามเก้าหก
บ่ได้เขียนไว้เลยบ่ได้เขียนจักเที่ย
สามศูนย์เก้า แปด เก้าหกแปดเก้าหกเอาขึ้นสองเทียนเมื่อวาน
หนึ่งนี่เนาะหลักแสนหนึ่งนี่เนาะ
อืม แล้วหลวงพี่
ยัง
แปดเก้าหกแปดเก้าหกก็มีสองเทีย
แปดเก้าหกเลย แปดเก้าหก
โอ้แปดเก้าหกกับสามเก้าหก
สามต้น
อ๋อนี่สามเนาะ
เออสามนี่บนแปดสามสาม
อ๋อครับผม อ่ะแอดเขียนแอดตาไล่พี่น้อง เอาที่นี่มาเบิ่ง
ดับบน
เลขดับ ประกับประกบคู่อ่ะพวกคู่กันไป
ดับล่าง
อ่านจะอ่านให้
อืม
เจ็ด อืม
เอามาเบิ่งเลขดับ
ดับบน
ดับบนดับล่าง
รับบนรับล่าง
ดับบนดับล่าง
หลักร้อยแปดกับสาม
เดี๋ยวส่วนจับคู่แอดที่ทวนอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ
อืม อ๋อ
เบิ่งเลขดับไปก่อน
ตัวนี้เดี๋ยว
เลขดับ
มีก็ย่อลงล่างถ้ามี
ดับบนหนึ่ง ดับล่างเจ็ด หลักร้อยแปดกับสาม
ร้อย แปดกับสาม
เอามาใส่กันบัด
เอาพี่น้องที่ครับผมหลักร้อยแปดกับสาม
เดี๋ยวผมจะอ่าน
อ่าน
อืมเอาเลย
เลขล่าง
ครับ เอฟ ซี ประเตรียมภาพมาสรุป เอ่อลายตัวก็จริงอยู่นะครับแต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็มีเน้นให้เนาะครับเนาะ ครับบนล่างนี่แปดเก้าศูนย์ นะครับโอ้เพิ่นจับคู่ให้เต็มสูตรคือมีสิบห้าตัว เฉพาะเพิ่นเน้นให้มีเก้าหก ศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์เก้านะครับพอเตรียมอ่านเอาตัวเน้นนะครับเด้อ เอฟ ซี มักเลยกับพิจารณาเอา ส่วนเลขสามตัวก็มีสามเก้าหกแปดเก้าหก สามศูนย์เก้าโอ้ล่ม สามเก้าหกนี่ครับอาจารย์ดาวดวงใหม่งวดที่ผ่านมาเข่าล่างเนาะครับเนาะงวดนี้ก็ เพิ่งไว้เป็นแนวทางนำกันเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับเอาขอให้สุขๆมันๆกันได้ครับเด้อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกหกนี่เนาะครับเนาะก็ถูกหวยรวยเงินกันถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันเนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผมกับอาจารย์ดาวดวงใหม่เนาะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม